สวัสดีครับ วันนี้ผมชัชวาล ชลีวงษ์นะครับ วันนี้โอกาสดีๆนะครับที่สามารถสร้างรายได้รายวันกับบริษัทจอยคอยคอมมิชชั่นจำกัดของเรานะครับ ธุรกิจของเราเป็นธุรกิจระบบห้างแฟรนไชส์นะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับผมจะเปิดรายได้ของจริงให้ดูนะครับรายวันนะครับ ก่อนเราจะเข้าดูรายได้ของจริงนะครับ ขอเปิดเพลงให้ฟังด้วยนะครับ ครับเราก็เข้าทาง Google นะครับ ใส่รหัสเราไปเลยนะครับ ครับใส่รหัสเราเข้าไปเลยนะครับ ล็อกอินนะครับ ครับแล้วก็ไล่ดูนะอยู่ล่างอยู่บนไม่สำคัญนะครับ เนี่ยคนข้างบนได้แค่แผนรายเดือนนะครับ คนข้างบนได้แค่แผนรายเดือนเท่านั้นนะครับ แต่เราผมนะครับชัชวาล ชลีวงษ์นะครับอันนี้คนข้างบนนะครับ รับแค่แผนรายเดือนนะครับ แต่ผมชัชวาลนะครับรหัสแรกผม ก็ไม่ได้นะครับเห็นไหมครับ แต่ผมจะได้รหัสที่3นะครับ นี่ครับแผนรายวันของเราวันล้านนะเหมาะกับคนขยันนะขยันแล้วรวยกระจายแน่นะครับดูนะครับ463926นะครับทับ3นะครับ นี่วันที่27เดือน3นะครับรับมา 4,000 บาทนะครับ รับมา 4,000 บาทวันเดียวนะครับวันที่23 3ทับ3มาล้านทีมงานซ้ายและทีมขวาครับสร้างผู้บริโภคหรือนักธุรกิจของห้างของเรานะครับธุรกิจเราเป็นระบบห้างครับ ทับ3ได้ 3,000 บาทนะครับ อยู่ทับอื่นบ้างนะครับว่าได้เท่าไหร่นะครับทับ4นะครับ ทับ4ไม่ได้นะครับ ทับ5ทับ5ชัชวาลไม่ได้ ทับ8ทับ8รับนะครับ ทับ8ได้ ทับ8รับอีก 3,000 บาทนะครับ วันเดียวนะครับรับ2เด้งนะครับได้2ทับทับ3ทับ8รับไป 7,000 บาทนะครับ นี่ครับรายได้รายวันนะครับเราก็ได้ดูนะครับ ดูทีมงานนะครับคนไหนขยันกับผมนะครับ ก็ได้รับตังค์ไปด้วยนะครับ
อยากฉลองวาเลนไทน์สักปีแต่พอดีว่าเนื้อคู่ยังไม่เจอ
นี่ครับพี่ เขาก็ได้
ทีอก
รับเงินอีก 1,000นะครับ
มึงก็ยังไม่อุ่นใจหน้าฝนหน้าหนาวก็ไม่รู้จะหันไปกอดใครขนาดดวงดาวยังคู่จันทร์แต่ฉันยังไม่เห็นวี่แววเลยสักคนที่จะคู่กัน
นี่ก็ รับเงินอีก 1,000นะครับมาล้าน นะแล้วก็ ออกนอกระบบนะครับ
อาจจะเป็นที่รูปร่างหรือหน้าตาไม่มีความกล้าฐานะก็ยังธรรมดา
นี่ครับเราได้ดูครับ นี่ไงครับธุรกิจของเราที่มีระบบออนไลน์ให้ทุกท่านด้วยนะครับ
หากมีความรักก้อนหนึ่งตกจากฟากฟ้าฉันจะขอคู่ชีวิตเพราะมันยากกว่าเงินทองมันหมดได้แต่หากว่ายากมาที่ยังไม่มีแรงใจที่อยู่ใกล้ตาอยากจะมีสักคนที่เข้ามาเติมเต็มบนเส้นทางแห่งความรักมาสอนให้เดินเป็น
ศึกษาในระบบไฟตา VVS ได้เลยนะครับ ง่ายนะครับจะมีลูกค้าลงทะเบียน เข้ามาเยอะเลยนะครับ
คนที่มองเห็นในยามที่หมดหวังจะพอมีบ้างไหมสักคนที่เข้ามาโปรดฉันมันยิ่งก โหยหาความรักความเมตตา เธอไม่ต้องสวยเหมือนนางฟ้าที่ขี่เมฆมาถ้าคู่ฉันฟังอยู่ฉันอยากจะบอก
มีคนเข้ามา2คนนะครับ
ฉันก็ยังกอดตัวเอง
นะครับในระบบออนไลน์นะครับ แล้วก็ดูนะครับว่าเขาอยู่จังหวัดไหนนะครับเข้ามา2คน นะครับเนี่ยระบบศึกษาเทคนิคออนไลน์ออฟไลน์มีครบนะครับ นี่ครับ เทคนิคออนไลน์ออฟไลน์นะครับกดดูได้เลยนะโมเดลธุรกิจระบบห้างเราเป็นยังไงนะก็ อย่างนี้เลยนะ YouTube ด้วยนะครับ ศึกษาการตลาดเราเป็นยังไงนะตลาดรายวัน การตลาดรายวันเราเป็นยังไงนะระบบห้างการขยาย แบบมืออาชีพเป็นยังไงนะครับนี่ครับมีระบบเรียนรู้หน้าจอโทรศัพท์ท่านได้แบบง่ายๆนะครับหรือในแท็บเล็ตก็ได้หรือในโน้ตบุ๊กก็ได้นะครับและมีกลุ่มการทำการตลาดออนไลน์ของเรามีกลุ่ม Facebook มากกว่านะครับมากกว่า 2,000 กว่ากลุ่มนะครับ 2,000 มันเก็บกลุ่ม700 กว่ากลุ่มนะครับเราก็โพสต์กลุ่มไหนก็ได้นะครับ มีคนหลายพันล้านคนนะครับธุรกิจจอยคอยถ้า1ศูนย์ธุรกิจเอาแค่2คนนะครับอยู่ในสายงานทำด้วยกัน ถ้า3ศูนย์ธุรกิจเอาแค่4คนนะสร้างทีม4คนสายเท่านั้น นะครับทำออนไลน์ได้เลยนะครับเราก็โพสต์ โพสต์นะครับโพสต์ รูปที่เราทำไว้นะครับ นะครับเราโพสต์เข้าไปนะครับ โพสต์ลงในกลุ่มนี้แหละนะครับ แล้วก็ โพสต์ลงไปนะ โพสต์ลงไปคน7,000 กว่าคนก็เห็นนะแล้วก็โพสต์กลุ่มใหม่เรื่อยๆนะลูกค้าจะเข้ามาวันหนึ่งวันละ5คนวันละ10คนนะครับตัดสินใจกับเราเร็วด้วยนะครับนี่ก็ขึ้นมาแล้วตรงนี้กลุ่มที่5นะครับ ฟังเพลงไปด้วยนะครับธุรกิจออนไลน์อย่าไปซีเรียสอะไรมันนะครับฟังเพลงไปด้วยถ้าเรา มีระบบที่ดีนะครับลูกค้าสมัครกับเราง่ายนะครับและทุกท่านก็จะมีระบบออนไลน์ใช้งานแบบฟรีๆนะครับและมีเว็บไซต์เป็นของตัวเองด้วยนะครับด้วยระบบไฟตาของเรานะครับ อันนี้ผมทำออนไลน์อยู่นะครับทำให้ดูเลยนะครับ นี่ โอเคนะครับฟังเพลงไปด้วยนะ นี่ครับธุรกิจออนไลน์นะครับทำง่ายๆนะครับที่ผมทำอยู่นี่ก็ทำออนไลน์อยู่นะครับ ก็ นะครับบันทึกให้เป็นดูเป็นตัวอย่างด้วยนะครับ นะกลุ่มที่12นะครับทำไปเรื่อยนะครับ การตลาดความสวยความงามนะครับ ก็โพสได้นะครับ
ฉันรู้ว่าเธอจะลา
นี่ครับ
หลายครั้งเธอมีน้ำตาเพราะฉันมันมีแต่เกเร
นะโพสได้เลยนะมีมากกว่า 12,814 คน
ได้ว่านอกใจก็ปาดน้ำตาและให้อภัย
โพสไปนะครับ
ครั้งก็ผิดหวังไม่รู้เท่าไหร่ ไม่เคยจะแคร์และไม่เคยจะ
3นะครับ
เลวบันไลเธอยังไม่เคยจะทิ้งกันไปเอาจริงฉันไม่ได้เล่นหรอกนะนัดที่บ้านเอาไว้แล้วฉันจะเข้าไปหาจะไปขอ
นี่ครับโพสนะครับรูปเราก็ทำไว้แล้วนะวิธีการทำรูปก็ทำง่ายๆนะครับ ผมก็จะมี YouTube หรือ Training ให้นะครับแต่ถ้าใครอยู่ในทีมผมก็สามารถทำรูปให้ ได้ฟรีๆนะครับรูป
แล้วจะให้แต่งกันไหม
ใคร ดูก่อนนะครับทีมผมมีใครเข้ามาครับ รออนุมัติ โอเคนะ ก็โพสไป กลุ่มที่14นะเราก็โพส
ยังจำทุกคำที่เธอ
มากลุ่ม 5,000 มากลุ่มก็หมื่นมากลุ่มก็แสนคนเลยนะครับกลุ่มนี้
กลับกรอกตั้งแต่วันที่แรก
ก็โพส
เจ็บแล้วจำเป็นคนเจ็บแล้วทนเป็นคนที่รักเธอตอนแรกที่ฟังก็คิดว่าเธอคงละเมอพร่ำเพลอนำเน่าแล้วคิดว่าเธอคงใจง่าย ดูเพลินๆใจเธอเบาเหมือนปุยฝ้ายแต่ลึกๆเธอหนักแน่นเข้มแข็งแม้ชีวิตก็ให้ได้ ไม่เคยคิดว่าจะได้เธอมาและไม่เคยคิดว่าชีวิตจะต้องมีภรรยาไม่เคยคิดว่าต้องทำในสิ่ง
นี่นะครับแล้วก็ถูกใจ
โซ่ล่ามตัวคือชีวิตนำวิวา
นี่ไงครับเราก็ทำออนไลน์ไปได้ นะโพสไปจริงๆนะครับโพสไปมา ประมาณ5กลุ่มนะครับคนเห็นมากกว่านะครับเป็นแสนคนแล้วนะครับ เริ่มการศึกษานะครับเราก็โพสใส่รูปเราเข้าไปนะครับที่เราเตรียมไว้และข้อความที่เราเตรียมไว้นะครับใส่เข้าไป และเว็บไซต์นะครับ นี่ครับเว็บไซต์ของเราก็มีพร้อมนะครับ โพสไป
ไม่จำเป็นต้องรู้
นี่ครับ
เธอรู้แล้วใจต้องเจ็บสักเปล่า
เพลงเพราะมากนะครับ
หายใจเบาๆฝืนใจทนเอา ถามเธอไปก็คงไม่ดี
โพสต์
เตือนตัวเองเอาไว้
แล้วก็เข้าดูในเว็
จะรับความจริงได้ไหมที่มี
บไซต์เรานะครับ ส่วนใหญ่ลูกค้าออนไลน์นะครับก็จะฝากข้อความหรือเข้าในระบบเราไว้นะครับ
ว่ายังไม่มีวิธี รับมือเตรียมกับความเสียใจ
นี่ครับ
บอกอะไร เชื่ออย่างนั้น จะนกจะไม้ก็ต้องยอมหลอกอะไร ก็ต้องพร้อมด้วยความเต็มใจ
สุภาพ
ทำได้อยู่แล้
โพสอย่างนี้เลยครับ
ว แค่ยอมปิดตาข้างหนึ่งไม่ต้องเข้าใจเรื่องราว
โพสไปนะ
จริงที่เธอและเขามีอะไรในความสัมพันธ์
นี่ครับกลุ่ม
ลงต่อไปแค่
ธุรกิจเครือข่ายของคนรุ่นใหม่นะครับ
เวลาฉัน
โพสไปเลยนะครับเนี่ย
จะแกล้งเป็นคนที่
กลุ่ม20นะครับ
ถ้ามันทำให้ฉันไม่เสียเธอ ไม่จำเป็นต้องคิด จะคิดแล้วทำให้ใจต้องสั่น แค่ยังมีเธอแม้เพียงบางวัน
ใหม่นะครับ
ได้ครึ่งครึ่งกลางๆก็เอา
โพสต์การ เริ่มศึกษานี้ดีกว่านะครับ ใส่รูปไปเราไปด้วย
ยอมให้ใจสับสน มันคล้ายว่าปนความช้ำและเหงา ที่เหมือนตัวจริงได้เพียงชั่วคราวยื้อเวลาต่อไปแล้วกัน บอกอะไร
นี่ครับ
เชื่ออย่างนั้น
ก็คนเห็นเก็บพันคนนะครับ
จะนกจะไม้ก็ต้องยอมหลอกอะไร ก็ต้องพร้อม
นี่ครับแล้วก็ ถัดไป
ด้วยความเต็มใจ ทำได้
เห็นไหมครับ เราก็โพสต์ไปนะครับ ที่ผมโพสต์มาเรื่อยๆนะครับ คนเห็นมากกว่าแสนกว่าคนแล้วนะครับเนี่ย ในกลุ่มหนึ่งก็จะมี 20,000 นะครับ บางกลุ่มก็เป็น 5,000 9,000 กลุ่ม บางกลุ่มก็เป็นหมื่นนะครับ บางกลุ่มก็30,000 คนนะ บางกลุ่มก็เป็นแสนคนเลยนะครับ เราโพสต์อย่างเงี้ย คนเหล่านั้นนะครับ เขาจะเห็นรูปเราครับ แล้วโดดเด่นนะครับ แล้วเขาจะมาทำธุรกิจกับเราง่ายมากนะครับ ด้วยการที่เรามีเว็บไซต์อัจฉริยะนะ ช่วยกันทำงาน ช่วยเราทำงาน นะครับ ช่วยเราทำงานได้ ขยายลูกค้าได้เร็วมากนะครับ นี่ครับแล้วก็โพสต์ไปนะครับ เอาเว็บไซต์เราใส่ไปนะครับ โพสต์นะครับ ง่ายมากนะครับทุกท่านไม่ต้องมาสร้างเว็บเองนะครับใช้แบบนี้ฟรีๆนะครับเห็นไหม ก็ถูกใจตัวเองด้วยนะครับเราก็เข้าดู นะครับเว็บไซต์ของเรามันใช้งานได้ไหมนะครับ ถ้าใช้งานได้ก็จะเป็นหน้าตา ลักษณะนี้นะครับ นี่โอเคนะครับ นี่ ID Line เรานะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับให้ดูนะครับโพสเสร็จนะครับลูกค้าจะลงทะเบียนมาอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวนะครับเปิดให้ดูนะครับหรือจะดูในกล่อง Gmail ก็ได้นะครับ กล่อง Gmail จะบอกจังหวัดด้วยนะครับโพสต์ไปเมื่อกี้นี้ก็มีลงทะเบียนมา2คนแล้วนะครับ ดูก่อนเวลาเท่าไหร่นะ วันนี้นะครับ กล่อง Gmail นะครับ มาแล้วครับแกล้งมาแล้ว เพิ่งแกล้งนะครับ นี่ครับอยู่จังหวัดโอ้โห หนึ่งคนหนึ่งนัก ชื่อ สมบูรณ์นะครับอยู่นครสวรรค์นะครับมีเบอร์โทรนะครับแล้วก็อีเมลนะครับ อีกหนึ่งคนก็อยู่นครศรีธรรมราชนะครับโอ้โหมีเบอร์โทรนะครับชื่อจริง นี่ก็ได้คนละจังหวัดเลยนะครับโพสต์ไปอย่างนี้ได้2คนมาแล้วครับ ดูก่อนครับเวลาไหนเขาลงทะเบียนมาวันที่เท่าไหร่ บอกวันที่ลูกค้าลงทะเบียนมาด้วยนะครับ นะ เดี๋ยวครับดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะ โอ้วันที่27มีนานะครับตอนเที่ยงนะครับลงทะเบียน เที่ยงตรงนะครับอันนี้ก็ วันที่27มีนา27117นะครับ3 โมงเช้านะครับ โอเคนะครับแล้วก็อย่างเงี้ยครับลูกค้าเขาลงทะเบียนอย่างเงี้ยมา แล้วก็ได้เบอร์ลูกค้าเดินหาเราเองนะครับ โอเคนะครับวันนี้ผมก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับในทีมไฟตาสนับสนุนให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในธุรกิจบริษัทจอยคอยคอร์ปอเรชั่นจำกัดนะครับผมก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับและระบบช่วยท่านทำงานนะครับ 100% เลยนะครับวันนี้ผมชัชวาลก็ขอแบ่งปันโอกาสดีๆเพียงเท่านี้ก่อนนะครับอันนี้ผมก็ขอสวัสดีครับ